สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นPT Shop Chonburi นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีตัวไมค์นะครับ ไมค์ไฮบริดญี่ปุ่นนะครับ ตัว Jazz GK นะครับ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เป็น Honda Fit นะครับ วันนี้ก็ได้ไมค์ไฮบริดมาครับ ก็มาลองทดลองดูครับ ก็เอาไฟเข้านะครับ2เส้นนะครับ ก็คือไฟบวกไฟลบนะครับ แล้วก็ ต่อนะครับตัว มัลติด้านข้างข้างขวานะครับ ที่จะเอาไว้คุมไมค์นะครับ ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่า มันสามารถ ต่อแล้วก็ใช้ทำงานได้ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวยังไม่ได้เอาไปลงกับ รถไทยนะครับ เพิ่งได้มานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวไฮบริดเป็นน่าจะ sensing ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีวัดรอบมี sensing ด้านขวานะครับ ก็ต่างจากไมค์ไทยก็คือเขาจะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ ก็เป็นดิจิตอลทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็มีแอร์แบ็กนะครับ ก็ต่างๆที่ต่างออกไปอีกก็คือเป็นไมค์180นะครับ ไมค์เขาจะเป็น180แบบนี้นะครับ ไมค์บ้านเราจะ220นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ ก็จะมีไฟโชว์ประมาณนี้นะครับ มันเป็นไฮบริดนะครับผมก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัว cruise นะครับยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไฟส่องดูครับ ว่า cruise เขาอยู่ตรงไหนนะครับ cruise control นะครับ เพราะว่ารถตัวไทยนะครับ ตัวผมตัว V พัทนะครับ ก็ไปทำ cruise control มาแล้วนะครับ ใครสนใจอยากทำ cruise ก็ติดต่อทักมาได้ครับ PT Shop Chonburi นะครับ 0805803388 นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ นี้ก็จะเป็นนาฬิกาเวลานะครับ ชาร์จ power นะ PRND ต่างๆนะครับของเขา เกียวแอร์ ก็จะประมาณนี้หน้าตาเขาจะสวยก็ไมค์ไทยอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ ก็เราก็จะเอาไฟเข้านะครับ2เส้นนะครับ บวกกับลบนะครับ ตัวนี้นะครับก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เสียงมันจะช็อตกันนะครับ ก็กาวเขาจะเป็นเส้นริมนะครับ แล้วก็จะมีไฟบวกครับเป็นเส้นสีเขียวนะครับ ก็เข้าไปนะครับ เข้าเสร็จแล้วก็ไฟ เมื่อกี้ไฟดูดนะครับ เดี๋ยวนะครับ จัดสายไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ จากใช้ได้กลายเป็นพังนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฝั่งทิปฝั่งนี้นะครับ ทิปฝั่งนี้นะครับ ผมก็ ต่อเดินสายเรียบร้อยนะครับ ก็เสียบนะครับ เสียบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็เสียบจากปลั๊กเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ2เส้นนะครับเพราะฝั่งนี้เขาใช้สาย2เส้นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ต่อเข้าที่ไมค์นะครับ จำนวน2เส้นนะครับแล้วมีกาวเส้นหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งนี้เขาก็จะเป็น โทรออกรับสายคำสั่งเสียงครับ มันจะ ส่งสัญญาณนะครับ ค่าโอห์มเท่ากันกับฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับ ตัวนี้ก็เป็น cruise เป็น multifunction ตัวนี้จะเป็นสปาด้านะครับ น่าจะนะครับ น่าจะเป็นนะครับ ก็ได้ cruise มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองใช้งานกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงานผ่าน ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้เลยนะครับไมค์เขานะครับ ตัวทิปนะครับ ทิปตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ลดมืดลดสว่างได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หมุนที่ก้านเหมือนตัวไทยนะครับ แล้วก็สามารถกดนะครับ trip A trip B นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรากดที่ก้านนะครับ trip A trip B นะครับ มันก็จะทำงาน แต่มันทำงานแค่นี้ครับ แล้วกด reset กดค้างก็ reset เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันก็ทำงานเหมือนปุ่มกลางครับ ปุ่มกลางก็กดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูกดปุ่มกลางนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ กดปุ่มกลางนะครับ นี้นะครับ มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว อันนี้ละกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเคลื่อน trip A trip B นะครับเลขกิโลนะครับ กดค้างก็กลายเป็น0นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น0หมดแล้วนะครับ ผมกดให้มันเป็น0หมดแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวก็ เป็นปุ่มนี้ครับ ขึ้นบนนะครับ มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับVSA นะครับ ขึ้นทางลาดชันนะครับ กันชนด้านหน้านะครับ รถออกนอกเลนนะครับ แบตเตอรี่นะครับ sensing นะครับ น้ำมันนะครับ ACC นะครับ LA LKAS อะไรของเขาก็ EV นะครับ เครื่องยนต์นะครับ มีปัญหานะครับ ต่างไม่ได้นะครับ ES นะครับ Airbag นะครับ พวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็จะมีรอบให้ด้วยนะครับ มีรอบให้ด้วยนะไมค์ตัวนี้จะมีรอบให้นะครับ มีทั้งหมด 7,000 รอบนะครับ มันจะซุกอยู่ฝั่งขวาปกติของตัวไทยมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็ย้ายอยู่ฝั่งขวาครับ เดี๋ยวต้องไปลองรถจริงครับว่ามันใช้งานได้ไหม นะครับ ก็น้ำมันนะครับกันชนต่างๆนะครับ ไล่นะครับอันนี้ก็จะมี trip A trip B นะครับ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ trip A trip B นะครับ มีอันนี้น่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้นะครับพลังงานน่าจะประมาณนี้ครับ นี่ก็น้ำมันนะครับ อันนี้ก็ค่าของเขาต่างๆนะครับ จริงๆมันน่าจะเซตค่าได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หน้านี้ได้ไหมนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ ชึบนะครับหน้านี้ให้เซตนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับมัน ไม่ให้เซตค่านะครับ กดเซตไม่ได้นะครับเราจะเปลี่ยนภาษาอะไรเงี้ย นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ให้นะครับไม่ให้เรานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็ ลองต่อดูแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองขึ้นรถดูนะครับ ก็ใช้3ปุ่มนี้ครับฝั่งขวาครับ สั่งการตัวใหม่ได้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม ก็อาจจะได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ไมค์นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะครับว่าจะใช้งานกับตัวไทยได้ไหมนะครับน้ำมันจะตรงกับ ไมล์ไทยไหมครับต้องเปลี่ยนลูกลอยส่วนมากเขาจะเปลี่ยนตัวลูกลอยกันนะครับตัวนี้นะครับแต่ถ้าตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนลูกลอยน้ำมันตรงกับตัวรถไทยก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับก็เราก็ใช้ วัดรอบฝั่งขวาเอานะครับ เดี๋ยวเราใช้วัดรอบเอานะครับ วัดรอบฝั่งขวาเอานะครับแล้วก็ ในส่วนของ เกียร์นะครับแล้วก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่าเราอยากเท่ครับก็จัดไปนะครับตัวนี้ก็ มันก็จะมี เซต trip B ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชั่วโมงนาทีอะไรของเขานะครับอันนี้น่าจะเป็นเวลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับ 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 trip A นะครับA B นะครับกดที่นี่ได้ครับหน้าหลักเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะให้แก้ได้นะครับ แล้วก็สิ้นเปลืองนะครับมันจะอยู่ตรงไหนวะ นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สิ้นเปลืองเขา อันนี้น่าจะเป็นล้อยางเครื่องอันนี้น่าจะเป็นไฮบริดอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ไม่มี เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เซตไม่ได้นะครับ ข้องใจมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คือน่าจะเก็บสถิตินะครับว่า กินกี่กิโลอะไรประมาณนี้ครับผมคิดว่านะครับพวกนี้ก็เซตอะไรไม่ได้นะครับเข้าหน้าเมนูเขาไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะลองแปลใช้ดิแปลดูนะครับ ว่าแปลว่าอะไรนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับก็เอามาให้ดูนะครับไมค์ตัวไฮบริดญี่ปุ่นนะครับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับไมค์180นะครับมี sensing ด้วยนะครับข้างขวา มีวัดรอบด้วยนะครับก็ใช้ตัวนี้ control นะครับ multi ตัวนี้ control นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับก็ เดี๋ยวจะลองยังไงก็จะทำคลิปออกมาอีกนะครับ ใครอยากจะเดิน multifunction นะครับ GK ตัวธรรมดาที่ไม่มี multifunction ก็รับเดินรับติดตั้งให้ครบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็โทรมาได้ครับ PT Shop Chonburi ครับ 0805803388 นะครับ ก็รับติดตั้งรับเดินระบบให้ครบนะครับ spiral เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไฟหรี่ขึ้นครบหมดทุกจุดนะครับ cruise control นะครับรถตัว V ตัว S CVT นะครับ ตัว V V พัดนะครับ ก็รับเดินติดตั้งเดินระบบนะครับ เป็น cruise control นะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ก็บางตัวก็ไม่ต้องเปลี่ยนไมล์ครับ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือเดินสายนะครับ เดินสายนะครับปลั๊ก spiral นะครับ แล้วก็มี cruise control ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ พร้อมกับตัวกรอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายไฟก็ต้องเดินเพิ่มนะครับ พินเข้าตรงรุ่นนะครับ เข้าตรงรุ่นแล้วก็เปิดระบบนะครับ ก็พร้อมใช้งานใครที่อยากติดตั้ง cruise control นะครับ GK ครับก็ทักมาได้ครับ PT Shop Chonburi 0805803388 นะครับ รับติดตั้งให้นะครับ cruise control นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปก็เอามาให้ดูนะครับไมค์ตัวนอกนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้อีกนะครับ ก็ถ้ามีเวลานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จับประมาณนี้ขอบคุณมากกับที่รับชมกันมานะครับ ก็เอาไว้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เอาไว้ดูกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ